ทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้เรามาตามความฝันพี่นางโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พี่นางจะฝันเลขอะไรนะครับตอนนี้พี่นางนั่งรอไว้แล้วนะครับรอที่จะเปิดเลขให้ เอฟ ซี ได้ชมแล้วเราไปดูแบบชัดๆกับพี่นางคนอ่าสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ
จุงกะพี่นางนะครับ โอ้ย
ได้ยินไหมคะในครู
ได้ยินได้ยินนะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับพี่นางอ่ะนะครับ
จ้าโค้งสุดท้าย
พรุ่งนี้วันที่สิบหกต้นนี่
พรุ่งนี้สิบหกค่ะ
โอ้เมษาด้วยวันที่สิบหกด้วยพรุ่งนี้ก็เตรียมเตรียมอ๋อยุงก็เยอะเนาะ
เล่าความฝันเลยเนาะ
ครับเล่าความฝันเลยพี่นางฝันว่าไงบ้างเนาะรีบด่วนเลยเดี๋ยวไม่ทัน
เอาตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะรอบแรกเลย
จ้ะ
ก็ว่านั่งสมาธิค่ะ เห็นเคยจึง ก็เห็นเท้ากิเจนดอย
อืม
เราก็ตีเลขไว้ว่าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
จ้ะ ทีนี้ก็ฝัน ก็ฝันว่าก่อนที่ปู่จะมาเนาะนั่นแหละ ก็ว่าตัวเองนอน
ครับ
และทีนี้นอนอยู่ก็ยายกีก็ออกมา แต่ว่าก่อนที่ยายจะออกมานะฝันว่ามีคนแบบเราไปขายลอตเตอรี่อย่างนี้แบบมีคนด่ามีคนว่านะ ทีนี้ยายเขาก็เลย
อืม
พอนั่นเสร็จก็มองเห็นยายยายออกมาตรงนี้ยายก็มาผูกแขนให้จองได้
จ้ะ
ก็ตีเลขไว้หนึ่งเจ็ดห้าอีก
อืม
แต่แต่สองศูนย์เนี่ย คือฝันนั่งสมาธิเห็นแมลง แมลงที่ว่าสองตัวนะกีกีไปอยู่บนจานข้าวที่เราเคยเอามาไหว้พ่อปู่นะ
อืม ครับ
เป็นจานอ่ะ
อืม
ก็เลยกันไว้ว่าเจ็ดสองศูนย์ก็ให้ห้อยลงมา ทีนี้เนี่ยชุดชุดเนี้ย หลังหลังจากหลังจากฝันเห็นไหมจ๊ะกีมาจองได้เนาะทีนี้ก็ฝันเห็นไหมจ๊ะคนเดิมอีกนะ
ฟันสองรอบเลย
เห็นยายนั้นเห็น
มาจองมาผูกแขนอีก
ไม่แต่เห็นยายเห็นยายอยู่ตรงเนี้ย ยายยายที่ว่าสวยอ่ะ ก็เลยทีนี้ได้คุยกับยาย และทีนี้เอาจ้าด้วย
อืม
ก็ก็แซวเอาจ้าว่าอืมเอาจ้าเอาจ้าคือยายเขมรนะพูดเขมรก่อน้เนาะ
โอ ครับ
ว่าไอ้เซลเอาจ้าทางเอาจ้าบานไม่จ้าละอ้อน้องห่วงไม่จ้าคือยายอ่ะเขาสวย
อืม
ยายกี
อืม
คือยายก็จริงแต่ยายสวยมากนะก็เลยเลย้เซลเอาจ้ายายคนเดิม
โอ
ก็เจ็ดห้าเจ็ดสองก็ได้คือสองเจ็ดห้าก็ได้นี่แหละ แต่แต่ตรงเนี้ยฝันเห็นปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลฝัน
ฟันตอนไหนฟันเป็นปลาไหล
ก็หลังที่ว่าฝันฝันเห็นเอาจ้ากับแม่จ้าแล้วนะ
อืมอืม
หลังจากนั้นก็ฝันเห็นปลาไหลอยู่ตรงตรงที่นอนตรงนั้นน่ะ
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ก่อไฟแล้วก็ไปก่อไฟข้างล่างให้ปู่ข้างล่าง
โอ้
ก็ฝันเห็นปลาไหลอยู่ตรงร่องน้ำกีเลื้อยตามร่องน้ำอ่ะแล้วเขาก็เลื้อยขึ้นมาแล้วทีนี้เขาก็ชูคอขึ้นมาปลาไหลตัวใหญ่มากครู
โอ้เป็น
ปลาไหลเป็นแบบว่าอายุพันปีเลยนะเพราะว่าเขาชูคอขึ้นมาเขาแบบกีมีงอนมีอะไร
ไม่ใช่พญานาคพญานาคอ่ะ
ไม่แต่ในฝันนั้นเห็นในฝันเห็นปลาไหลไม่ได้เห็นพญานาค
พญานาคอ๋อเป็นปลาไหล
ปลาไหลแบบอายุพันปีอ่ะครู
อ๋อไม่
แบบว่ากีมีหูมีอะไรแบบ แบบกีพ่อโมไปได้นะเหมือนเขาผุดขึ้นมาน่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาผุดขึ้นมาเขาก็ชูหัวขึ้นมา แล้วพี่เนงก็เหมือนจะไปเด็ดอะไรออกจากหูเขา
อืม
หูหูปลาไหล
อ๋อ
คือ ก็ยังว่าเจ็ดห้าเองตัวนี้
ทำไมเราตีเป็นเจ็ดห้าปลาไหล
ก็ คือพี่เนงเขาไปจับหู
จำหูอ๋อหกกับ่ห้า
แต แต่ตัวนี้ตีเป็นห้าแปดหนึ่งนี่คือกิชูหัวขึ้นมาไง ตีเป็นแปดหนึ่งเพราะปลาไหลหนึ่งตัว
อืม
กลัวมันจะมา มากลับอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
เพราะว่าฝันคือรวมๆแล้วฝันเห็นไหมจ๊ะคนเดิมอย่างนี้นะกลัวจะเป็นเลขเดิมด้วย อันนี้เก้าแปดหนึ่งนี่ก็คือกิชูชูหัวชูคอนะขึ้น อันนี้ฝันเห็นปลาไหล
อืม
ปลาไหลแบบอายุพันปี แต่ตัวเจ็ดเก้านี้คือ ที่ว่าเขาเก็บเห็ดประสตะเกียมนะ
อืม
นั่นแหละก็ถ้าเลขสามตัวก็จะเป็นสามเจ็ดเก้าก็ได้เพราะว่าบ้านบ้านคนที่เขาเก็บเก็บเห็ดมาน่ะเขาเป็นปราสาทอยู่ข้างบน ไม่ได้เขียนเนาะ
อ๋อเป็น เลขอะไรนะ
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ถ้าว่า อันนี้เลขเลขที่ฝันเห็นเห็นเห็ด
อ๋อ
ก็ ฝันเยอะแต่ว่าอันนี้คือเลขเลขนี้คือฝันเห็น ปลาไหล อ๋อล่าสุดลืม เมื่อคืน ฝันเห็นปู่คำแสน
ฟันในปูคำเซนดีแล้วอืม
จ้ะ ฝันเห็นปู่เข้ามาทำพิธีขอโชค ขอลาภ
ครับ
ปู่นั่งตรงหน้าหน้าหน้าปู่ตรงนั้นแต่ตัวเองอ่ะนั่งอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
ก็คือปู่อยู่หนึ่งที่แต่ตรงนี้จะเป็นพญานาคนะช่วงตรงนี้ ที่สร้างเป็นพญานาค
ตรงไหนตรง
เนี่ยแถวๆตรงเนี้ย
โอ
คือในความฝันนะ
้
ปู่นั่งตรงนู้นตัวเองอ่ะนั่งอยู่บนหินแล้วนั่งไหว้ ก็เลยตีเป็นห้าแปดหนึ่งคืออันด้วยกันอะเลขเลขฝันแล้วก็ตีเป็นเลขเดิม
เลขเดิมหมดเลยอืม
เพราะว่าฝัน ปู่ก็แปด แล้วทีนี้นั่งอยู่บนหินปู่ก็นั่งอยู่บนหินทางนี้ก็นั่งอยู่บนหิน แล้วก็มีผู้หญิงอ่ะเขากิบเบตนอดนะช่วงทำพิธีมีคนมาเก็บอันนี้ก็เลยเอาเลขหนึ่งใส่
อืม
ก็เก้าแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งชอบอยู่แค่นี้
ชอบอยู่แค่นี้
จ้ะ
เลขก็มีไม่กี่หางเอง ที่ชอบ
ก็ถ้าใครชอบหนึ่งก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเพราะหนึ่งแปดออกแล้ว
อืม
หนึ่งเก้าเพราะว่าเห็นเขาคือหนึ่งยังอยู่อ่ะครู
หนึ่งยังอยู่อ๋อ
หนึ่งยังอยู่ หนึ่งยังอยู่เพราะว่าฝันอย่างนี้คือมีหนึ่งแน่นอนเพราะว่าปลาไหลนี่ก็คือกีเลื้อยตามร่องน้ำแล้วเมื่อคืนก็นั่นแหละฝันเห็นปูแล้วก็มีคนเข้ามาเก็บตะนอนนะจะมาเก็บอะไร
ครับ ต้นโนต้นตาลตอน
คือมันสูงอ่ะมันต้องมีหนึ่ง
อืม
ก็คือหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดตอนนี้มันเป็นเลขดังก็ให้ไปเป็นหนึ่งเก้าแทน
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
หนึ่งเก้าก็เป็นแปดหนึ่งเก้าหรือว่าเจ็ดหนึ่งเก้าเพราะว่าตอนนี้เลขนี้ดังมันดังมากไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออกแต่ใจ
เลขไหนดังสุด
เจ็ดห้า
โอ
เจ็ด้ห้าดังสุดแต่ใจตัวเองน่ะฝันยังไงก็ยังเป็นเจ็ดห้าก็ยังชอบแต่ว่าก็ถ้ามันดังมากๆกลัวไม่ออก
ครับ
จ้ะก็ให้ไปเป็นหนึ่งเก้าก็ให้เป็นเจ็ดแปดเจ็ดแปดก็ได้จ้ะหรือว่าเจ็ดเก้าก็ได้เลขสูง
ครับ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่นางเนาะ
โค้งสุดท้าย
ก็มีความฝันอีกไหมเนี่ยตอนเช้า
<laughs>
ก็
ไม่รู้ว่าตัวเองจะแอบมีหรือเปล่า
จะเอฟมีหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อคืนคือเรื่องของเรื่องอ่ะแม่ค้ากรีดยางด้วยทีนี้เวลามันจะฝันมันก็ตื่นมาก่อนไงแต่วันนี้คือมันจะนอนทั้งคืนก็คือต้องรอดูถ้าว่าฝันดีๆก็เดี๋ยวจะโทรฟันธงให้
ครับ อืม โทรฟันธงเนี่ยให้อีกครั้งหนึ่งเหรอ
จ้ะแต่ถ้าคือถ้าเงียบนี่คือเหมือนเดิม
ครับ แล้วก็แชทไว้ในในในนั่นด้วยก็ได้ บอกเลขในใน
จ้ะ
ไลน์ก็ได้
ได้
ครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าคืนนี้ถ้าว่าปกติเพราะว่าคือมันมันนอนไม่อิ่มไงมันไม่ได้นอนไงก็เลยนั่นแหละก็เดี๋ยวดูคืนนี้คืนนี้นอนอิ่มๆก็เดี๋ยวจะบอกถ้าว่ายังไงบอกครูอีกรอบ
ครับ อ่า ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณ ตอนนี้กระท่อมก็ยังยังทำอยู่เนาะพี่นางเนาะ จะเสร็จแล้ว
จ้ะ
แต่เหลือแต่มุงหลังคาเพราะว่าช่างเขาติดวันสงกรานต์เนาะ
ค่ะ
อ่า ให้ดูนิดนึงเนาะ ก็คือ นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จจริงๆเนาะพี่นาง
อยากเสร็จจะได้
พี่พี่นางมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ เพราะว่า เอฟ ซี รู้สึกว่าชอบพี่นางแล้วก็ติดตามเยอะเลยนะครับ
ก็
ให้กำลังใจพี่นางเยอะมาก
ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็ติดตามจนแม่ค้าน่ะเครียดเลยเพราะว่ากลัวได้เลขไม่ตรง <laughs> ยังไงก็ไม่ต้องเยอะนะคะงวดนี้เพราะว่าแม่ค้านอนไม่อิ่มทั้งนี้นอนไม่ค่อยอิ่มนะกรีดยางด้วยจ้ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
อืมไม่ อืม เป็น
ผิดถูกก็อย่าว่ากันค่ะ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ เป็นแค่แนวทาง
จ้ะ ก็แต่ว่าชอบคือถ้าเลขสามสี่ตัวก็มีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นเก้า
อ๋อ
จ้ะ
ก็อย่างที่จับคู่ให้เนาะ
ชอบ จับคู่ใช่ไหมคะก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนเพราะว่าถ้าจับตัวนี้มันก็จะมาตัวโน้นอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ไปทำเอาเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมคือ
ทำยังไงก็ได้ทำให้ถูกค่ะ <laughs>
ทำไม่ถูกเนาะแต่ชอบ
เดี๋ยวถ้ายังไงคืนนี้ฝันดีๆเดี๋ยวจะบอกค่ะ
อืม เดี๋ยวจะบอกเนาะ
ก็ ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ ก็จะทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
โอ้โหทำหน้าที่คืออันนี้จะกรีดยางด้วย
นอนให้หลับฝันให้ดีก็จะบอกต่อเหมือนเดิม ค่ะ
ครับก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการ
ทำกระท่อมด้วยแล้วก็พี่นางก็กรีดยางด้วย
ทำทำกระท่อมอยู่เนาะ เห็น
เปิดหน้ายางใหม่ แล้วก็ขายเลขด้วย
ก็เห็นว่า
แต่
ก่อนที่จะ ได้รูปมาหลวงปู่จะมาอยู่นี่ก็ฝันมาก่อนแล้วใช่ไหมว่าหลวงปู่จะมาอยู่ที่นี่
ใช่ฝัน ก็ฝันนะฝันนั่นแหละฝันที่ว่าฝันเห็นทหารเห็นอะไรเข้ามานะเห็นไหมก็ก็มาจริงๆจ้ะก็ก็ว่าฝันดี
มาช่วยรื้อด้วย อืมก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงด้วย
แต่ เห็นเออลืมเนาะ
ครับฝันเห็นหลวงปู่สวงยังไงฮะตอนนั้น
ก็ หลวงปู่สวงก็ฝันเห็นที่ว่าที่ว่าเราไลฟ์สดกันแล้วอีกหนึ่งคืนนั้นก็ฝันเห็นหลวงปู่เข้ามานั่งอยู่ตรงกองไฟ
ครับ
เข้ามาดูพวกเราไลฟ์สด <laughs> เอาเงิน
อ๋อหลวงปู่มามองดูเลย
มามองดูมานั่งดูเลยค่ะมา
อ๋อหลวง
มานั่งอยู่ข้าง
แต่ตอนตอนที่เราไลฟ์สดก็ได้ยินเสียงด้วยเนาะ
ๆใช่ค่ะ
เสียงเสียงอะไรนะเสียง
เป็นเสียง
มัน
มันไม่ใช่มันเหมือนคนพูดอะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือน เหมือนเขารู้อะรับรู้
ว่าเราเอาหาปัจจัยมาที่จะสร้างตรงนี้มันเขาจะรับรู้เนาะ
จ้ะ ก็เนี่ย ตรงเนี้ยที่ตรงที่เราก่อไฟกันนั่งนะวันนั้นเนาะก็ฝันเห็นหลวงปู่ลงมานั่งที่ตรงนั้นแหละ
อืม
ที่เรากำลังก่อไฟกัน
แล้วก็
ฝันเห็นหลวงปู่มา
แล้วก็ตรงที่เราจะทำกระท่อมให้หลวงปู่ด้วย
จ้ะ
แล้วก็รูปหลวงปู่จะอยู่ตรงนั้นด้วยพอดีเนาะที่ก่อไฟเนาะ
ค่ะเห็นพี่บุญช่วยว่าจะไว้ตรงนั้นก็เลยว่า ท่านคงจะอยู่จะอยู่ตรงนั้นมั้ง
ครับท่านอยากอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อืมอันนี้คือความฝันเนาะคุณผู้ชม
ก็ท่านก็คงจะให้เราสร้างแหละถึงว่าให้เราได้บอกเลขบอกหวยเขาเพราะว่า อย่างงวดก่อนนู้นที่ฝันที่ว่าตัวเองพอเหนื่อยๆเพลียๆตัวเองก็ว่าโอ๊ยจะไปบอกหวยเขาไหมก็ยังฝันว่า นายช่างยังโชคดีที่ยังได้หุงข้าวให้เขากิน
อืม
เขาก็ให้กำลังใจเรามาตลอดปู่จะให้ตลอด
อืม จะจะเลิกบอกเลขเขาก็บอกให้กำลังใจตลอดเนาะ
ก็บอกว่า ก็เราก็เหนื่อยๆเครียดๆเนาะหลายอย่างเนาะอันนั้นอันนี้บ้างเงี้ยครูจ้ะ
ครับ ตอนนี้ตอนนี้หายเครียดแล้วแต่ถ้า
หายแล้วค่ะตอนนี้ทุกวันนี้คือสบายใจเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ทำงานหากินธรรมดา ก็ภาวนาแต่ว่าให้นอนหลับให้ฝันดีได้บอกเลขบอกหวยเขา บางทีไม่มีเลขบอกก็ยังเครียดเลย
เพราะต้องฝันก่อนนะ
ต้องฝันค่ะมันเป็นเลขฝันมันไม่ใช่เลขแบบ
คำนวณ
ไม่ใช่ค่ะเราเราฝันแล้วเราก็ตีเป็นเลขเอาค่ะ ตีเอา
อืม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาคำนวณสูตรมันยากเนาะความฝันนี่ยากถ้าคำนวณ
จ้ะอันนี้ ฝันแล้วเราก็เอาตัวตัวความฝันมาตีเป็นเลขเอาค่ะ
อืม
จ้ะ
ครับแล้วก็พี่นางก็ไปถามที่ขายลอตเตอรี่ก็บอกไม่ได้ด้วยเนาะส่วนใหญ่จะไม่บอก
คือ
บอกมันจะเคลื่อนบอก
มันมันพูดพูดยังไงไม่รู้เวลาเราไปพูดตรงนั้นมันเวลาพูดอ่ะมันจะสั่นแล้วก็ขนลุก คือเหมือนเขาไม่ให้เราพูด คือเราพูดได้เราพูดแค่ตรงนี้อยู่ที่ที่ตรงนี้ค่ะ
อืม เพราะว่ามาที่นี่ก็ต้องจุดธูป
ต้องขอทุกครั้งเลยค่ะก็ยัง
กี่ที่สิบเจ็ดเอ้ยสิบ สิบหกเอ้ยสิบสิบเอ็ดที่
สิบเอ็ดที่
สิบเอ็ดที่ด้วยกัน
แต่พี่นางไม่ถึงหรอกพี่แนงเขาจุดได้อยู่แต่นี่ได้สามที่
สามที่
<laughs> เพราะว่าถ้าเดินจุดจริงๆมันก็นานเนาะเพราะว่าเราเข้ามาเย็นเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
ออกสาม กับจะมืดก่อนถ่ายทำเนาะ
ค่ะ ก็บอกหลวงปู่ข้างล่างบอกตายายแล้วก็บอกข้างบนว่า
อืม
ก็การขอก็ไม่ได้ขออะไรเยอะว่าเขามาถ่ายทำเอาเลขเอาหวยนะเลขที่พูดไปแล้วบอกไปแล้วขอให้เป็นเลขถูกเลขตรงอย่างเดียว ขอให้เข้าขอให้คนซื้อถูกด้วยนะไม่ใช่ว่านั่นอย่างเดียวก็คือ คนที่เขาไปซื้อตามก็ขอให้เขาได้เงินว่าอย่างนี้ก็อวยพรให้ทุกครั้งบอกทุกครั้ง
ครับอ่ะโชว์เลขนิดนึงพี่นางอ่ะคนที่จบแล้วอ่ะโอเคนะอ่ะสรุปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเลขพี่นางแคปหน้าจอเอาเลยนะครับประมาณนี้
จ้ะ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดดังมากก็ถ้ามันดึงเจ็ดมันดังแล้วก็เอาเป็นสองก็ได้เพราะว่าฝันเห็นตายายสองคนด้วย
เนาะ หนึ่งเจ็ด ครับ จ้ะ
หนึ่งเจ็ดห้ามันมันดังมากแล้วก็เอาเป็นสองแล้วก็แปดก็ได้
จ้ะ
จ้ะ
อ่ะโอเคครับสุดท้ายพี่นางก็มีอะไรก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี อวยพร เอฟ ซี นิดนึงเนาะก็จบแล้วอ่ะ
จ้ะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมตลอดให้กำลังใจมาเรื่อยๆทุกคนเนาะแล้วก็ที่โอนเงินมาทำกระท่อม ก็ ปีใหม่สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆเหมือนเดิม ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้ะเอา
ค่ะ
ยังรักทุกคนเหมือนเดิมเด้อนะครับอยากคิดถึงพี่นาง
ค่ะ จ้ะ
หลายคนหลายท่านเนาะ อาสาธุ
ก็เยอะคนที่เขาโอนเงินมาให้พี่นางก็เยอะแต่พี่นางก็ได้รับอยู่
เยอะ
อยู่คนเดียว <laughs> ว่าไม่เอาแต่เขาจะให้ก็เลยพอรับเสร็จแล้วก็ไปทำบุญเลยค่ะ
อืม อืมแต่ตอนนี้
จ้ะ
คือไม่รับเลยจะให้ เอฟ ซี ที่จะมาทำให้โอนมาแล้วก็มามา
ค่ะ จ้ะ
ให้พี่นางแล้วก็จะมาทำกระท่อม
ค่ะก็
จะมีรายชื่อนะครับต่อไปจะมีรายชื่อว่า งบประมาณที่เราจะทำนี่เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะจะมี
จ้ะ ค่ะ
จะมี
ก็ได้
ได้รับได้จ่าย
ครูทิศพันธ์แหละกับน้องแอดมณีแล้วก็เขาเรียกอะไรอะครู
พี่ อ่าก็
ที่ว่าคนถ่าย
ทีม
YouTube นะ
ทีมงานนะครับมีหลายคนอยู่ครับนะก็พี่ช่วยพี่พี่จักรด้วยอ่ะ
ทีมงานค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านใช่ค่ะจ้ะถ้าไม่ได้พี่ๆก็
แล้วก็ปูคำแสน
ก็จะใช่ค่ะก็จะไม่มีตรงนี้
จ้ะแล้วก็พี่นิวด้วยอ่ะโอเคครับพี่นางเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับอาลำลากันไปครับผมอาสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ